ในที่สุดก็มาเจอค่ะ Ringless Honey Mushroom แต่เกือบจะเน่าแล้วนะคะ แต่ว่ายังกินได้อยู่ คราวนี้จะเก็บให้ดูนะคะ จะเก็บ เริ่มเก็บตรงไหนดี เฮ้ย เนี่ยค่ะ นึกว่าจะไม่เจอซะแล้ว นี่ นั่งไม่ถนัดค่ะ โอ้ เจ้าของบ้านเขาเกิดอยู่สนามบ้านเขาอะ เนี่ยค่ะ นี่ มันหาช่อดอกไม่ได้ โอ้ ต้องเก็บตรงนี้ก่อนนะคะ Here. Where she?
She just went to get something.
นี่
I don't know. She just Oh, sorry. Oh, that's what it all looks like.
Honey mushroom, this one ringless because
Oh, okay.
Yeah. เฮ้ย โอ้ ยากพอสมควรนะเนี่ย ต้องงัดแล้วค่ะ เกรงใจเขา โอ้โห งัดก็ไม่ได้อะ โอ้โห งัดก็ไม่ได้ เดี๋ยวนะคะ <laughs> กอใหญ่มาก เอ้ย งัดได้แล้วค่ะ นี่ งัดได้แล้ว นี่ค่ะ ก็เลยไม่ได้เก็บให้ดูนะคะ อุ้ย มีแตนด้วย มีแตน นี่ค่ะ นี่ เนี่ย ถ้าหากทำแบบเนี้ย มันเร็ว แต่ว่ามันจะหล่นนะคะ มันจะหล่นลงดิน แล้วมันจะเลอะ อันนี้เอาไว้ให้เป็นเชื้อของปีหน้า เยอะนะ กอหนึ่งไม่ใช่น้อยๆ นี่ค่ะ เยอะเลย เนี่ย นึกว่าจะไม่เจอซะแล้วเนี่ย You want to keep some?
No, I was actually gonna come take it out.
One. Yeah. I have to. เขามีหมาเมื่อกี้หมาเขาจะกัดด้วยแหละ ต้องหิ้วไปแบบนี้แล้วค่ะ นี่ ดูสินั่นน่ะ โห ไม่ใช่ช่อเล็กๆนะ ช่อใหญ่เลย อยากเจออีก ขอให้เจออีกเถอะ แล้วเดี๋ยวจะไปตัดให้ดูนะคะ เพราะเดี๋ยวเขาจะเอาหมาเขาออกมา เขากลัวหมาจะกัดค่ะ นี่ เดี๋ยวจะไปตัดให้ดูนะคะ ให้ดูว่าเขาเป็นช่อที่ใหญ่ขนาดไหน Thank you so much. Excuse me, could you?
Yep.
Yeah. ตัด เพิ่งมาถึง เห็ดช่อเนี้ย กลายเป็นใหญ่มากขึ้นกว่า โห ใหญ่ ใหญ่ ดูค่ะ ใหญ่ขึ้นเยอะเลย เนี่ย ช่อเบ้อเริ่มเลย โอ้โห โห ช่อ เต็มกะละมังเลยค่ะ ดู จากช่อเล็กๆนะ เต็มกะละมังเลยเนี่ย โห โตเร็วมากเลยอะ แต่ยังไม่แก่นะ เพราะว่าดอกเขายังแข็งๆอยู่ค่ะ <laughs> แต่เขาโต นี่คือจาน เวลาไปร้านอาหารนะคะ จานแบบเนี้ย อันนี้ดอกโตกว่าจานอีก ต้องเอาใส่กะละมัง ดอกเริ่มเลย นี่ จะตัดแหละคราวนี้ค่ะ โอ้โห ดอกเริ่ม ดอกใหญ่จริงๆ ถ้าไม่รีบตัดวันนี้ พรุ่งนี้เห็ดจะ คือดอกเห็ดตอนนี้ยังไม่บานเท่าไหร่ พรุ่งนี้จะบานแล้วก็ไม่อร่อยค่ะ จะตัดและคราวนี้ ต้องเอาออกจากกะละมัง ถึงจะตัดได้ ตรงไหนอะ ดูนะ นี่ นี่ ต้องตัดใส่กะละมังสิ ใส่จานไม่ได้ โอ้ แค่นี้ ช่อเบ้อเริ่มเลย ตัดช่อนี้ก่อน เนี่ย ไม่ต้องตัดเลย ชอบเห็ด ชอบเห็ดพวกเนี้ย ตรงเนี้ยค่ะ มันหักขาดังเก๊าะเก๊าะ นี่ ยังไม่แก่นะเนี่ย ดูดอกเขายังไม่ เนี่ยค่ะ ยังไม่แก่ เยอะนะช่อหนึ่ง โห ดู สวยจัง <laughs> นี่ ขายาว ยาวคืบหนึ่งเลยเนี่ยค่ะ ถ้าหากใช้มีดตัดแบบเนี้ยค่ะ ตัดชึบเลยเนี่ย มันเร็วก็จริงแต่ว่ามันจะหล่นลงดิน แล้วจะเก็บยาก เก็บไปทีละดอกอย่างเงี้ย ไวกว่า เก็บเสร็จต้องล้างแล้วต้มเลย ถ้าไม่ต้มค่ะ เน่า เอาแช่ตู้เย็นไว้ เน่านะเนี่ยค่ะ ดีนะที่เจอกอเนี่ย อาจจะได้ยินเสียงแมว แมวของพวกเราตัวหนึ่งไม่ได้ทำหมัน ไม่ได้ตอน ดังนั้นเนี่ยติดสัดทุก 2 เดือนเลยค่ะ โดนแสงไฟ เลยเปลี่ยนเป็นสีนี้ค่ะ เนี่ย ปีนี้เห็ดพวกเนี้ยเกิดมาน้อย น้อยมากเลยค่ะ น้อยกว่าปีที่แล้ว ไม่น่าเชื่อเลย ทุกปีน่ะเกิดทุกปีแล้วเยอะมากทุกปีเลยค่ะ มีปีเนี้ยน้อยมากๆ เลย หลงตั๊วค่ะ หลงเว้าภาษากลาง <laughs> หลายเด้พุ้นน่ะ เต็มกะละมังล่ะ เสียงแมวฮ้อง แมวติดสัด โอ้ ปวดแอว ตัดแค่นี้ก็ปวดแอวเด้อค่ะ นี่ นะ หลาย นี่ นะ เอาไปนึ่งแล้วก็เอาเฮ็ดแจ่ว จ้ำแจ่วค่ะ แซ่บค่ะ นี่นะ ดอกยังบ่เฒ่าเด้ค่ะ เนี่ย ยังบ่เฒ่าเลย คันดอกเฒ่าๆ เนี่ย ตรงนี้จะบานออก จะบ่งุ้มเข้าไปจั่งซี้เด้ค่ะ มันจะบานออก แล้วพอเฮาจับแล้วมันจะแตกโลด คันแม่นเห็ดเฒ่าน่ะ อันนี้จะเอาไปไว้หม่องที่มีขอน เขาจะเกิดอีก เนี่ยค่ะ เนี่ย ก็เขาจะเอิ้นเห็ดขอนน่ะ เขาเกิดนำเศษไม้นำขอนนี่เด้ค่ะนี่ อันนี้เป็นไม้เด้นี่ นี่ไม้ ตรงนี้กินบ่ได้แล้วเด้อค่ะ หม่องเนี่ย บ่แม่นว่าตัดไปทั่วนะ ตรงนี้กินบ่ได้ มันแข็งแล้วค่ะ มานี่ก็เอาอันนี้เด้อบาดนี้ นี่ <laughs> เอาจานมาฮอง ให้ครูลงจาน ครูลงจาน จักชั่วโมงละเนาะนี่ ตั้งแต่ 10 โมง ตอนนี้ 5 ทุ่มละ 13 ชั่วโมงแล้วค่ะ เห็ดกอนี่ ทั่วจะได้มาตัดเพิ่น เบิดแล้วบาดนี้ค่ะ เอาไปต้มในบาดนี้ เชื้อเขา น่ะ เศษไม้ นี่ค่ะ เศษไม้ บ่แม่นเขาเกิดนำขี้ดินซื่อๆ เด้ค่ะ เขาเกิดนำหม่องที่มีเศษไม้ ไม้ที่เคยเป็นขอนนั่นล่ะ เบิ่งดูขนาดอยู่ในจานนี่ก็หลายละค่ะ นี่ ขอขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ จะพยายามไปหาเลาะเบิ่งเห็ดอีก จะเก็บให้เบิ่งค่ะ ขอให้เพิ่นออกมาหลายๆ แหน่แม่ ไว้พ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ โอ้ย เว้าผิด <laughs> ไว้พ้อกันใหม่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ